ข่าวดีสำหรับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศปี 2565 ล่าสุดได้ข้อสรุปแล้วนะครับโดยคณะกรรมการค่าจ้างได้ เคาะฟันธงอัตราการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศของปี 2565 นี้แล้วนะครับซึ่งได้สูงสุดวันละ 354 บาทนะครับแต่ว่าแต่ละจังหวัดนั้นจะได้ปรับขึ้นไม่เท่ากันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งข้อสรุปทั้งหมดจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและพิจารณานะครับเพื่อเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับโดยคาดว่าจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นี้เป็นต้นไปสำหรับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศปี 2565 ซึ่งข้อสรุปมีการเคาะฟันธงแล้วก็แบ่งออกเป็น 9 กลุ่มจังหวัดนะครับกลุ่มที่ 1 นะครับค่าจ้าง 354 บาทมี 3 จังหวัดก็คือชลบุรีระยองภูเก็ต กลุ่มที่ 2 นะครับค่าจ้าง 353 บาทมี 6 จังหวัดคือกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาคร กลุ่มที่ 3 นะครับค่าจ้าง 345 บาทมี 1 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา กลุ่มที่ 4 นะครับค่าจ้าง 343 บาทมี 1 จังหวัดคืออยุธยา กลุ่มที่ 5 ค่าจ้าง 340 บาทมี 14 จังหวัดคือปราจีนบุรีหนองคายอุบลราชธานีพังงากระบี่ตราดขอนแก่นเชียงใหม่สุพรรณบุรีสงขลาสุราษฎร์ธานีนครราชสีมาลพบุรีและสระบุรี กลุ่มที่ 6 ได้ค่าจ้าง 338 บาทมี 6 จังหวัดคือมุกดาหารกาฬสินธุ์สกลนครสมุทรสงครามจันทบุรีและนครนายก กลุ่มที่ 7 ได้ค่าจ้าง 335 บาทมี 19 จังหวัดคือเพชรบูรณ์กาญจนบุรีบึงกาฬชัยนาทนครพนมพะเยาสุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดเลยพัทลุงอุตรดิตถ์นครสวรรค์ประจวบคีรีขันธ์พิษณุโลกอ่างทองสระแก้วบุรีรัมย์และเพชรบุรี กลุ่มที่ 8 นะครับได้ค่าจ้าง 332 บาท มี 22 จังหวัดคืออำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน เชียงราย ตรัง ศรีสะเกษ หนองบัวลำพู อุทัยธานี ลำปาง ลำพูน ชุมพร มหาสารคาม สิงห์บุรี สตูล แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร ราชบุรี ตาก นครศรีธรรมราช ชัยภูมิ ระนอง และพิจิตร กลุ่มที่ 9 ได้ค่าจ้าง 328 บาท มี 5 จังหวัดคือ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน และอุดรธานี นี่เป็นค่าจ้างขั้นต่ำที่มีการปรับขึ้นทั่วประเทศนะครับ เป็นข้อสรุปเรียบร้อยแล้วของคณะกรรมการค่าจ้าง ซึ่งก็มีทั้งตัวแทนฝ่ายนายจ้าง ตัวแทนฝ่ายลูกจ้าง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้ตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำเหล่านี้นะครับ ซึ่งโดยสรุปภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นค่าเฉลี่ยในการปรับขึ้นนะครับ ในครั้งนี้ก็คิดเป็นปรับเพิ่มขึ้น 5.02% นะครับ โดยมีอัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 337 บาทต่อวันนะครับ ซึ่งแน่นอนค่าจ้างขั้นต่ำแต่ละจังหวัดก็ปรับขึ้นไม่เท่ากันนะครับ ตามพื้นฐานเศรษฐกิจและจำนวนประชากรสถานการณ์ด้านแรงงานธุรกิจในพื้นที่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อสรุปที่มีการตกลงร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนนับจากนี้นะครับ ก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ และหากคณะรัฐมนตรีเห็นตามนี้นะครับ ก็จะดำเนินการอนุมัตินะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการอนุมัติและดำเนินการให้มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศตามอัตราที่ปรับขึ้นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นี้เป็นต้นไป ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องแรงงานทั่วประเทศนะครับ ที่จะได้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในปี 2565 นี้ อาจจะได้มากบ้างน้อยบ้างก็เป็นไปตามความเหมาะสม ซึ่งคณะกรรมการที่มีตัวแทนจากทุกฝ่ายเขาสรุปร่วมกันหมดเรียบร้อยแล้วตามนี้นะครับสำหรับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศปี 2565 นี้ครับ